วันนี้เดี๋ยวเรามาอธิบายนะครับผมในเรื่องของพวงมาลัย multifunction นะครับว่าใช้งานอะไรได้บ้างนะครับผมฝั่งซ้ายฝั่งนี้ครับจะเป็นพวกระบบความปลอดภัยนะครับผมตัวเซ็นเซอร์ต่างๆ sensing ต่างๆ ที่เราใช้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวาครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นในเรื่องของตัว audio พวกเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็หน้าจอตัวเล็กเนี่ยการตั้งค่าพวกนี้นะครับผม เราเริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ย ปุ่ม สอง ปุ่มแรกนะครับอ่ะปุ่มแรกนะครับ เป็นการเปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ขณะที่ขับรถไปเนี่ยสามารถใช้ปุ่มนี้ได้เหมือนกันนะครับผมเพื่อดูรอบตัวรถนะครับอ่าเปิดเป็นโหมด สามดี ก็ได้นะครับผมช่วงที่เราจะจอดรถเราเราจะดูว่าเอ๊ะมันใกล้ฟุตบาทหรือยังอะไรเงี้ยครับ โอเค ถัดมาปุ่มนี้ครับเป็นปุ่ม พับหน้าจออ่า หมุนหน้าจอนะครับผมนี่เป็นแนวนอนเป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็แนวตั้งเป็นแนวนอน โอเค ถัดมาครับสองปุ่มนี้จะเป็น ACC แล้วก็ ICC นะครับผม ตัว ACC เนี่ยก็จะเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ จะของเราเนี่ยจะเป็น with Stop and Go ด้วยอ่าวิธีใช้ใช้ยังไงครับ ก็อย่างแรกเลยคาดเข็มขัดนิรภัยนะครับผม กดที่ปุ่มนี้ ครับ จะขึ้นเครื่องสัญลักษณ์ Adaptive Cruise Control นะครับ กับเลข สามสิบ หมายความว่าถ้าเราขับเกิน สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย สามารถ setting ความเร็ว ที่ความเร็วสูงกว่า สามสิบ ได้ สมมุติผมเซตไว้ที่ แปดสิบ นะครับผม แล้วก็มีรถคันข้างหน้าเนี่ย ขับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมก็ทำการตามรถคันข้างหน้าครับที่ความเร็ว หกสิบ อ่ากรณีที่คันข้างหน้าขับไปจนถึงจุดหยุดนิ่งเลยถึงจอดเลยอ่าเจอไฟแดงนะครับผม รถผมก็ยัง follow อยู่จอดจนถึงศูนย์เลย ถ้าภายใน สาม วิคันข้างหน้าออกตัว ผมจะยังตามอยู่ครับ แต่ถ้าภายใน สาม วิเนี้ย อ่าแต่ถ้าเกิน สาม วิไปแล้ว คันข้างหน้าหยุดไปเลย รถผมนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นเบรกมือไฟฟ้าให้เองแบบ auto อ่าเราก็ยังค้างเกียร์ D อยู่นะครับ แต่ว่าเบรกมือจะทำงานให้ เนาะอันนี้เป็น ACC นะครับผมวิธียกเลิกก็คือ กดปุ่มนี้ได้เลย หรือไม่ก็แตะเบรกเนี่ยเป็นการยกยกเลิกชั่วคราวนะครับผม อ่าถัดมา ICC ครับ ICC จะเป็นระบบที่ ฉลาดกว่า ACC นะครับผมก็คือเป็น Intelligent Cruise Control นะครับ ACC เนี่ยอาจจะจับแค่ตัวรถด้านหน้า แต่ ICC ครับจะทำการจับเส้นแบ่งเลนด้วยนะครับผมก็จะช่วยประคองอาตัวรถเนี่ยให้อยู่กึ่งกลางเลนด้วย ในระหว่างที่เราใช้ ACC อ่าแล้วก็แต่ก็ ไม่แนะนำให้ปล่อยมือจากพวงมาลัยนะครับผมยังต้องจับตลอดเวลาเนาะ อ่าส่วนระยะห่างครับผมว่าเฮ้ยเราจะห่างจากรถคันหน้าเท่าไหร่ดีนะครับ ก็จะมีขีดตรงนี้เราสามารถปรับได้จาก สอง ปุ่มล่างครับ ให้มันไกลให้มันใกล้ได้มี สี่ ระดับครับผม ก็แต่ละขีดเนี่ยตีสักประมาณ หนึ่ง ช่วงรถละกัน นะครับผม อ่าเบื้องต้นก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับฝั่งซ้าย ฝั่งขวา ฝั่งขวานะครับผม ปุ่มนี้จะเป็นตัวเรียก